นี่นะครับ ก็ชิงหลิวถือว่าโอเคนะครับ ใต้สะพานนี้ร่มเงาด้วยแล้วก็ ตกได้ตลอดนะครับ มีปลาเข้าด้วยนะครับถึงแม้จะอยู่ริมตลิ่งแต่ปลาเข้าดีนะครับ มันเลอะเลยครับมาแล้วครับ โอ้โห มันเริ่มเลย โอ้โหเหม็น โอ้โหดูมันสู้ดูมันสู้ ปลาพรมหัวเหม็นนะครับ ตกด้วยชิงหลิวนะครับ เป็นปลาที่ สู้เบ็ดดีมากนะครับ ไซส์ประมาณ 3-4 ขีดนะครับ ได้มาอีกแล้วนะครับปลาสร้อยนกเขา นี่ตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับปลาสร้อยนกเขา นี่ครับหายากนะปลาสร้อยนกเขาแม่น้ำ นี่นะครับ นี่ปลาพรมวันนี้เข้านะครับ นี่ตัวใหญ่สุดนี่เมื่อกี้ชั่งแล้วนะครับ ของนาชด ครึ่งกิโลกว่าๆเลยเกือบ6 ขีดเลยนะ แล้วก็มีไซส์ 3-4 ขีดนะครับ นี่ของน้ากบนะครับ ก็เดี๋ยวปลารวมวันนี้ใช้ได้เลยนะสำหรับชิงหลิว สวัสดีเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้น้ากบมาทดลองตกชิงหลิวนะครับ ที่แม่น้ำลพบุรีนะครับ ที่หมายตอหม้อข้ามไปกรมประมง หรือตอหม้อข้ามไปท่าน้ำพะเนียดนะครับ ก็ในวันนี้จริงๆแล้วจุดประสงค์เนี่ยก็คือจะมาเฝ้าสังเกตการปลากระสูบที่บริเวณตอหม้อ นะครับ ก็ระหว่าง ตกชิงหลิวเนี่ยก็จะสังเกตการไปด้วยว่าปลากระสูบมันเริ่มเข้าหรือยังนะครับ ก็เลยไม่ให้เสียเวลาก็เลยตกชิงหลิวนะครับ รวมทั้ง เอาหน้าดิน เอาคันเบ็ดหน้าดินมาตกด้วยนะครับ เพื่อจะ เป็นการทดลองตกนะครับ แล้วก็แจ้งข่าวสารให้กับ น้ามือชิงหลิว หรือไม่ก็น้า ตกหน้าดินนะครับ ได้รับข่าวสารกันด้วยว่าปลาช่วงนี้เข้าหรือยังกินหรือยังนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมผลงานแล้วกันนะครับว่า ปลา ชิงหลิวจะกินดีไหมปลาหน้าดินจะเข้าไหมนะครับ ก็ มาเราลุ้นกันน้ากบแล้วกันนะครับโปรดติดตามรับชมนะครับ แล้วตัวแรกมาแล้ว กินอีกแล้วครับ ตัวนี้เบลเลอร์เลยครับมาแล้วครับ โอ้โห เบลเริ่มเลย หัวหมูเหม็นครับ โอ้โหดูมันสู้ดูมันสู้ ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ ใหญ่ครับผม ใหญ่ครับ หัวหมูเหม็นครับผม ใหญ่จริงๆตัวนี้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วหัวหมูเหม็นใหญ่มากตัวนี้ ครับและนี่คือปลาพงหัวเหม็นนะครับตกด้วยชิงหลิวนะครับเป็นปลาที่ สู้เบ็ดดีมากนะครับไซส์ประมาณ 3-4 ขีดนะครับ ก็ตัวนี้น่าจะเป็นไซส์ใหญ่ในวันนี้เลยนะครับ ก็ กินเบ็ดสู้เบ็ดดีมากเลยนะครับปลาพงหัวเหม็นไซส์นี้นะครับสำหรับการตกชิงหลิวแม่น้ำ ในแม่น้ำลพบุรีนะครับ สุดยอดครับผม ได้มาอีกแล้วนะครับปลาสร้อยนกเขา นี่ตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับปลาสร้อยนกเขา นะครับหายากนะครับปลาสร้อยนกเขาแม่น้ำ ใหญ่มากนะครับเนี่ย นี่นะครับ ตัวสวยเลย นี่คือปลาหายากนะครับ สร้อยนกเขามีจุดนะครับ นี่นะครับผลงานปลารวมในวันนี้นะครับเป็นปลา พรมสายใหญ่นะครับครึ่งโลเลยทีเดียว แล้วก็ปลากระแหกระมัง แล้วก็ปลาสร้อยนกเขานะครับ ได้ไปทั้งหมด5ตัวนะครับหลุดเสียดายตัวใหญ่หลุดไปนะครับก็เดี๋ยวเอาปลาเหล่านี้นะครับไป มอบให้นายชดนะครับตกปลาอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูผลงานนายชดถ้ายังไม่กลับก็จะเอาไปให้นะครับเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าแกกลับหรือยังนะครับ ผลงานของนายชดนะครับโอ้โหนี่ตกตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ตั้งแต่กี่โมงอ่ะ9 โมง
9 โมงเช้านะครับ นี่ตอนนี้บ่าย 2:30แล้วนะครับเกือบบ่าย 3แล้วนี่นะครับได้ปลาพรมวันนี้ปลาพรมเข้านะครับไซส์ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนี่ใหญ่กว่าของน้ากบอีก ของน้ากบตอนแรกคิดว่าครึ่งโลเนี่ยได้3.5 ขีด นี่นะครับเดี๋ยวชั่งให้ดูนะครับของน้าชด
อันนี้ก็ตกทั้งตวงนะ
สุดยอดครับผมนี่เป็นไงหมายหน้าท่อระบายน้ำท่าน้ำพะเนียดนะครับนี่ผลงานน้าชดชิงหลิว ความยาว 4.5 เมตรนะครับนี่ที่หน้าท่อนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะชั่งให้ดูนะว่าตัวนี้หนักเท่าไหร่นะครับตัวสูงสุด นี่นะครับนี่ปลาพรมวันนี้เข้านะครับนี่ตัวใหญ่สุดนี่เมื่อกี้ชั่งแล้วนะครับของน้าชด ครึ่งกิโลกว่าๆเลยเกือบ6 ขีดเลยนะแล้วก็มีไซส์ 3-4 ขีดนะครับ นี่ของน้ากบนะครับ ก็เดี๋ยวปลารวมวันนี้ใช้ได้เลยนะสำหรับชิงหลิว นี่นะครับ สำหรับมือชิงหลิวนะครับตกแล้วเพลินเลยนะที่หมายท่าน้ำพะเนียดนะครับ
มือสมัครเล่น มือสมัครเล่น
นี่นะครับ <laughs> สุดยอดเลยครับผม ก็ทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ ท่านใดนะครับ ไปที่หมาย ทำนบคลองขวดนะครับก็ เจอสวิงสแตนเลสนะครับไม่ใช่อันนี้นะครับ ที่มีความยาวอยู่ที่ 2.50 เมตร นะครับใครเจอแล้วเก็บได้ นะครับช่วยส่งข่าวสารมาให้น้ากบหน่อยนะครับเสียดายนะครับ ก็ ลืมไว้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ หลังจากไปตีกระสูบแล้วก็เก็บของไม่หมด แล้วก็หายไปเลยนะครับ มาวันรุ่งขึ้นไปดูหายไปเลยวันนี้ ไปดูไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ มีนะไม่รู้ว่าท่านใดลืมของไว้นะครับ ผมเก็บได้นะครับนี่เป็น ตัวนี้น่าจะเป็นปลอก สำหรับใส่คันชิงหลิวนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเขียนว่าความยาว2.70 เมตรน่าจะเป็นปลอกสำหรับใส่คันชิงหลิว แล้วก็ข้างในมีทุ่นด้วยนะฮะนี่ นะครับ ข้างในมีทุ่นด้วยนะครับ นี่นะครับ มีทุ่นด้วยนี่ ทุ่นชิงหลิวนะครับ โดนเหยียบเลยหักมั้งเนี่ย นี่นะครับ แล้วก็เมื่อกี้นี้มีเด็กๆนะครับ มาเป็น FC นักกบเองเนี่ยมาขอทุ่นตกปลาหมอไปใช้นะครับ นี่อันนี้ทุ่นที่ลืมไว้นะครับ ก็ไปเจอ ตัวเบ็ด ชินุไซส์เบอร์10ไม่ใช่เลยประมาณเบอร์5เบอร์6นะครับ ก็เอาไปเลยทั้งยกแผงไปเลยนะครับ ตัวเบ็ดยังอยู่ครบเลยนะครับ ยังไม่ได้ใช้เลย เนี่ยเด็กมันค้นเจอเลย แล้วก็เอาไปเลย นะครับ ก็ นักตกปลาท่านใดก็ถ้าอยากได้คืนนะครับ ก็ติดต่อนักกบมานะครับ แล้วก็รวมถึง สวิงที่นักกบลืมไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมติดต่อกลับมานะครับนักกบอยากได้ <laughs> ซื้อมาแพงเหมือนกันนะครับ ความยาว 2.50 เมตร ใช้ตกตักปลากระสูบบนตอม่อหรือไม่ก็ตักปลาในระยะไกลๆนะครับ ก็ ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับผลงานวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ตกสำรวจให้เพื่อนๆได้ฟังได้ชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องน้ากบ Nakrob Samurai ให้ด้วยนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับผม